หากคุณผู้ชมต้องการรับชมแมตช์การจำลองการแข่งขันฟุตบอลสุดมันแบบนี้ Subscribe เลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Football Gaming TM สิบหก ขอนำคุณผู้ชมมารับชมรายการจำลองการแข่งขันในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคุณผู้ชมฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ครับ นัดนี้เดินทางมาถึงนัดที่ สามสิบสาม แล้ว matchday ในนัดนี้ พาคุณผู้ชมมาที่สนาม Craven Cottage ครับ ฟูแล่มเปิดรังเหย้าของตัวเองต้อนรับการมาเยือนทีมสิงโตน้ำเงินครามเชลซีคุณผู้ชมครับจำลองการแข่งขันเพื่อความบันเทิงในนัดนี้ผ่านตัวเกม อี เอ เอฟ ซี ยี่สิบห้า และทาง Football Gaming TM สิบหก เพราะฟุตบอลคือความสนุกรับหน้าที่ฝึกภาคบรรยายและตั้งใจส่งมอบความสุขให้คุณผู้ชมเต็มที่เต็มเหนียวเลยครับคุณผู้ชมครับ นัดนี้ครับแข่งขันจริงในส่วนของวันที่ ยี่สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ แข่งขันเวลา ยี่สิบ นาฬิกาตรงตามเวลาประเทศไทยในการแข่งขันจริงเชิญชวนคุณผู้ชมครับ รับชมให้ถูกลิขสิทธิ์ในทุกแพลตฟอร์มนะครับ ตรงนี้สนามสวยจริงๆครับ Craven Cottage เอามาดูกับระบบเจ้าบ้าน สี่หนึ่งสี่หนึ่ง ครับ ผู้รักษาประตูเป็นทางเบลเลโน่นะครับ แนวรับมีทางคัสตาน เอนเดอร์เซน บาเซ่ โรบินสันครับ แดนกลางมีทางเบิร์ก เปเรรา สมิธโร แดนหน้ามี ทางกิมิเนส อิโวบี และ ในส่วนของความพร้อมเพรียงของฟูแล่ม ได้ดวลได้เดือดกับทางทีมเยือนอย่างแฟนเชลซีตรงนี้ครับ ยินดีต้อนรับครับโรเบิร์ตซันเชสผู้รักษาประตูแนวรับมีเจมส์โทซิน โควิล คูคุเรยา ไกเซโด เฟอร์นันเดส พาวเมอร์ ซันโช มาดูเอเก้ครับ แดนกลางส่วนแดนหน้ามีทางนิโคลัสแจ็กสันครับจำลองการแข่งขันเพื่อความบันเทิงในนัดนี้ครับ เพียงแค่คุณผู้ชมครับ Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดความสนุกความมันกับที่นี่ครับ Football Gaming TM สิบหก เพราะฟุตบอลคือความสนุกเอาเลยครับ ตรงนี้เกมเริ่มครับคุณผู้ชมครับ บอลของฟูแล่มโอ้โหมาที่สีขาวครับบุกจากซ้ายมาขวา โอ้เปิดมาได้ทักทายทีมเยือนก่อนเลยครับราอุลกิมิเนส อืมครับสถิติผลงานของฟูแล่มที่ต้องเร่งเค้นฟอร์มเกมในช่วงเวลานี้ครับเอาลุ้นกันตรงนี้ก่อน บอลพักมาเชลซีสาดยาวขึ้นมาข้างหน้าแต่อารามาตาเร่มาแข็งแกร่งสูงใหญ่เลยครับ เบิร์ครับคอซ้ายมาอีโวบี้ หยอดตรงนี้แม่นครับสมิธโรโคกเข้ามาราอูกิมิเนสโอ้โหดูตวัดเร็วๆตรงนี้แต่ยังไม่ผ่านทางโรเบิร์ตซันเชสครับ ส่วนทางเชลซีคุณผู้ชมครับเป็นฝ่ายครองบอลในตอนนี้มาในชุดสีน้ำเงินครับบุกจากขวามาซ้ายแล้วซานโชวันนี้ดวลกับทาง โอ้โหตาเร่ โอ้ล่ำบึกเลยครับ บอลที่จานอนซันโชครับ บอลดีดดีดมาข้างหน้าแต่บาซี่ดักไว้ได้สวยครับ จังหวะจ่ายไปติดเอาเลยครับพาลเมอร์ บอลคล้องอยู่ที่ทางแจ็คสันตบกลับเข้ามาพาลเมอร์โอ้โห โดนทำลายจังหวะครับ ฟูแล่มจะสวน มาแล้วครับโรบินสันเล่นกับราอุลจิมิเนส โอ้โหจังหวะจะพาลุยไปข้างหน้าแต่ริสเจมครับประจำการเป็นฟูลแบ็กฝั่งขวาในวันนี้ บอลชิงกันครับตรงกลางโคพาเมอร์ เล่นกับนิโคลัสแจ็กสัน ดูเกมยังระวังกันทั้งคู่ครับ ผู้เล่นที่น่าจับตามองในนัดนี้ก็จะเป็นทางโคพาลเมอร์นะครับ ในส่วนผลงานตรงนี้เอาเลยครับฝั่งขวาที่ตัดมามาโดยแก้ โอ้โหยังไม่ผ่านทางโรบินสันครับปาดหน้าเอาบอลคืนมาได้ก่อน แล้วจังหวะเล่นร่วมกันตรงนี้คาสตาน เบิร์ก อันเดสเปเรล่า ราอูลกิมิเนสโอ้โหจังหวะ วันนี้ริมเส้นทั้งสองฝั่งพยายามจะลุยนะครับแต่ฟูลแบ็กโอ้โหทำได้ยอดเยี่ยมทั้งฟูแล่มและเชลซีเลยครับ สิบห้านาทีผ่านสมิธโรให้มาราอูลกิมิเนส เอาเลยครับอันเดสเปเรล่าลองบ้างครับโอ้โหนอกกรอบเขตโทษครับเจาะยากนักก็โอ้โหต้องส่องนอกกรอบ โอ้แล้วส่องประตูเสร็จก็วิ่งมากดบอลต่อเลยครับ ทางฟูแล่มเนี่ยผลงานห้าล่าสุดของพวกเขาเนี่ยชนะสองครับไม่มีเสมอแพ้ไปถึงสามครับโดยในนัดล่าสุดเพิ่งไปเยือนบอร์นมัธมาแล้ว ไปพ่ายมาศูนย์ต่อหนึ่งนะครับ เอาให้กำลังใจฟูแล่มครับลุยต่อตรงนี้ครับบอลไหลมาสมิธโรโอ้โหดูครับจะเอาแสกหน้าซานเชสไม่ยอมเลยครับ เชลซีแหมบอลยังไม่ประติดประต่อครับ โอ้เป็นทางฟูแล่มเริ่มปั้นเกมได้ต่อเนื่องอันเดสเปเรล่ามีสับผ่านบอลมาฝั่งซ้ายสมิธโร อูข้างในมีพุ่งมาสี่คนแล้วครับ ลุยใหม่ตัวนี้ อีโวบี้ ให้มาแล้วกดตรงนี้เต็มๆเลยครับเอาจนได้ครับโอ้สำหรับทางอามาตาเร่ครับ โอ้แล้วกลายเป็น หนึ่งศูนย์ เลยครับ หนึ่งศูนย์ ทันทีที่ทางฟูแล่ม โอ้โหขึงเกมอยู่พักใหญ่ครับ โอ้แล้ว ที่เควินคอตเทสได้เฮดังๆได้เฮก่อนใครได้เฮก่อนพวกแล้วครับ โอ้จังหวะที่นี่ครับกดขวาโรเบิร์ตซันเชสล้มไปอีกทางแบบนี้ หนึ่งศูนย์ เลยครับ มีโจทย์มาให้แก้ตั้งแต่โอ้โห ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงแรกแล้วครับเอนโซมาเลสกา ดูครับโอกาสเรียกความมั่นใจของทางฟูแล่มครับ ส่วนทางเชลซีคุณผู้ชมครับห้านัดล่าสุดพวกเขาเนี่ยสะดุดพ่ายเพียงแค่นัดเดียวครับเสมอสองแล้วก็ชนะสองครับโดยนัดล่าสุดก็เพิ่งไปพ่ายทางเลเกียวซาวามานะครับหนึ่งต่อสองโดยคูเรยาแต่ผลประตูรวมเนี่ยเนื่องจากนัดแรกเนี่ยโอ้ชนะขาดชนะห่างนะครับ พ่ายก็จริงแต่ผลรวมสองนัดเป็นเชลซีครับสามารถผ่านเข้ารอบได้ครับกับเลเกียวาซาวาเนี่ยก็ชนะไป สี่สอง ในประตูรวมสองนัดครับก็ยินดีกับแฟนเชลซีด้วยนะครับ ลุยต่อตรงนี้ครับบอลตักย้อนมาตรงนี้คูคูเรย่าโอ้โหดูครับนี่ก็เป็นผู้ที่ทำประตูให้กับทางเชลซีในนัดล่าสุดนะคุณผู้ชมครับคูคูเรย่า อ้าวแต่ตรงนี้เชลซีเดินหน้าต้องการประตูตีเสมอก่อนครับ มันมีแปรยังมาโอ้โหไปหวดลมซะแล้วครับสมิธโร มาด้วยแก้โดนสกิดครับโรบินสัน เติมซ้ายแซงลิเจมเฉยเลยครับแซงดื้อๆแล้วเอาแล้วครับดึงจังหวะย้อนมา คัตแบ็กตรงนี้ ดูสมิธโรวันนี้ ว่าสอดเข้ามาในกรอบได้น่าสนใจเลยครับ จังหวะที่ตัดมาครับแล้วเนี่ยครับโอ้โหวิธีบอลถ้าไม่ติดบล็อกนี่มีพุ่งเข้ากรอบเหมือนกันนะครับ อย่าง หนึ่งศูนย์ ครับที่เควินคอตเทจ ฟูแล่มขึ้นนำตรงนี้คูเรย่ายังไม่ยอมครับเอาบอลออกไปไกลๆก่อนแล้วนี่ครับเบี่ยงซ้าย โอ้โหเป็นเซฟของทางซานเชสครับช่วยเชลซีไว้หลายจังหวะเหมือนกัน คูคูเรย่า หนึ่งจังหวะให้มาจาดอนซานโชครับ ชิงหนึ่งสองมาหนึ่งสองโอ้โหแล้วแซะแซะมาซานโชดีดกลับมาตรงกลางถึงนิโคลัสแจ็กสันมาถึงพาวเมอร์กดโอ้โหบอลบดบดครับไปฉลับแล้วออกหลังไปเลยครับ โอ้โห ดูครับ จากจังหวะที่พาวเมอร์ครับ โอ้โหเข้ามาซัดแล้วอุ้ยจังหวะสุดท้ายโดนใครครับ โอ้โหแต่ตรงนี้เป็นบล็อกไปก่อนแล้วครับ อืมเป็นเตะมุมครับ ดูการเตะของทางเชลซีบ้างครับ เริ่มได้ตั้งเกมกดดันใส่ทางเจ้าบ้านฟูแล่มบ้างครับ บอลเล่นสั้นมาครับจาดอนซานโช มีผิวม้วนตรงนี้มาย้อนหลังมาเอนโซตบย้อนมาโอ้โหเอเดเซนไปลวงเอาบอลตรงนี้มาได้ เอาเลยครับ จังหวะสวนมาอเล็กซ์อีโวบี้แทงมาข้างหน้าโรบินสันวันนี้แกเติมมันจริงๆครับโอ้แต่เชลซี ยังแพ็กเกมรับของตัวเองยังอ่านเกมได้ดีอยู่ครับ มาใหม่ มาใหม่ตรงนี้ บอลย้อนคืนหลังชิงหนึ่งสองมาดูเอเก้ เอาเลยครับบอลฝากเข้ามาโคพาวเวอร์ จิ้มมาตัดเข้ามาซานโชพลิกตรงนี้เอาจนได้ครับโอ้โหมุมแคบ มุมแคบไปเลยครับ โอ้โหหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับเชลซีกลับเข้าสู่เกมในช่วงเวลาที่โอ้โหน่าสนใจเลยครับ โอ้ได้ประตูที่ต้องการตรงนี้ครับกดเต็มๆครับโอ้โหกลายเป็นว่าเชลซี ดูครับได้ประตูที่ต้องการครับโอ้แล้วยัดมุมแคบตรงนี้กับจาดอนซานโชครับ หนึ่งเท่าสะใจไปเลยครับ มันๆแบบนี้คุณผู้ชม ติดตามหรือยังครับ กดติดตามกด subscribe เลยนะครับเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ <laughs> ขอบคุณจริงๆครับ ลุยต่อตรงนี้คุณผู้ชม มาโดยแก้ครับ บอลตบเข้ามาย้อนหลังคู่พาวเมอร์ครับ ดีดเข้ามาแจ็คสันเอาเลยครับผิวผิวกดกดตรงนี้ฉลับเรียบร้อยเลยครับโอ้โหดูครับมาดื้อๆเลย โอ้โหจากตามหลังอยู่ดีๆครับ โอ้โหนี่นี่ ไม่น่าจะถึงสิบนาทีด้วยซ้ำครับประตูแรกประตูสองมาอย่างรวดเร็วเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูภาพช้าครับวิถีบอลมันเหมือนฉลับแต่ฉลับเลียดๆหรือเปล่าครับไม่ต้องนะครับไม่ต้องฉลับเลยครับแบบนี้ครับ โอ้โห คลาสสิกครับ คลาสสิกครับเชลซีอู้แล้วเป็นนิโคลัสแจ็กสันครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหนี่ก็เพิ่งกลับมาจากอาการโอ้บาดเจ็บด้วยนะครับ พยายามสลัดให้หลุดก็ต้องจำเป็นต้องมีแมตช์ฟิตนะครับ โอ้ดูครับ ลุยกันต่อตรงนี้ครับสมิธโรเฉือนบอลบางๆมาคาสตานโยดมา คูวิล ยังช่วยมาดักไว้ได้อยู่ครับจารอนซันโช เติมซ้ายมาตวัดคืน เอนโซเฟอร์นันเดส บอลข้ามฟากมาซันโชวันนี้ยืนฝั่งซ้ายโดดเด่นเลยครับ นิโคลัสแจ็กสัน ย้ำมาข้างหน้าคูพาวเมอร์ นี่ก็เป็นสองผู้เล่นคนสำคัญนะครับพาวเมอร์ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่โอ้มีปัญหาการบาดเจ็บตั้งแต่ โอ้แคมป์ทีมชาติแล้วตัวนี้บอลแทงหลุดมาพาวเมอร์ฮู้ฮูอยากจะขอบ้างครับ แต่ยังเป็นบล็อกของเลโน่อยู่ แล้วสาดยาวทิ้งๆไกลๆออกไปก่อนไปก่อนแล้วเอาเก็บได้ ว่าเชลซี โอ้โหในศึกพรีเมียร์ลีกนัดนี้เดือดเลยครับกับฟูแล่ม ตรงนี้ทดครบผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาครึ่งแรกไปก่อนเลยครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห ดูครับมันๆแบบนี้หากชื่นชอบ Subscribe เลยนะครับครึ่งแรกครับ จบที่ เสมอกันเกือบจะเสมอแต่สุดท้ายมาแซงครับเชลซีครับสองต่อหนึ่งครับเดี๋ยวกลับมารับชมเกมในส่วนทางครึ่งเวลาหลังครับ มาครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่การจำลองการแข่งขันฟุตบอลเพื่อความบันเทิงครับสองต่อหนึ่งที่เชลซีครับโอ้โหจากไล่ตามหลังพลิกแซงเฉยเลยครับ เอาเดี๋ยวดูครับครึ่งหลังจะเป็นอย่างไรครับ ที่เควินคอตเทจสี่สิบห้านาทีหลังจากนี้เดี๋ยวรู้กันเลยครับจำลองการแข่งขันเพื่อความบันเทิงครับ มา ลุยใหม่ครับนิโคลัสแจ็กสัน ฝากขวามาครับริเจม เจมดึงจังหวะย้อนอืมจังหวะจะให้ทางพาวเมอร์แต่ ไม่ได้แล้วครับ ลาอุกิมิเนส อ้าวแหวกดื้อๆแหวกสามกดตรงนี้โอ้โหกลับเข้าสู่เกม ตีเสมอได้เหมือนกันครับ โอ้เราเป็นทางราอูลกิมิเนสครับ โอ้โหสองตรงนี้เต็มเต็มครับบวกประตูที่สองให้กับทางฟูแล่มครับดูครับสัตว์นอกกรอบเขตโทษเลยครับอู้สามคนเอาไม่อยู่ครับ โอ้โหโทซินโควิลครับ ดูครับลีเจมก็พยายามจะ speed มาแต่ตรงนี้ ไล่มาอีกแล้วครับสองเท่าครับคุณผู้ชมครับฟูแล่มไม่ยอมครับ แล้ว จบตรงไหนครับ สูสีขนาดนี้ครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้โอ้โหสองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้าเดือดเหลือเกินครับบอลแปรยัดเข้ามาวิ่งแซงแล้วมาดูเอเก้โยนเข้ามาแต่ติดบล็อกทางโรบินสันครับ แล้วแฟนๆของฟูแล่มกลายเป็นได้ใจเลยครับตัวนี้ โอกาสซัดประตูสี่ครั้งก็เปลี่ยนเป็นประตูได้แล้วครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก โอ้การ ง้างเท้าซัดประตูของราอูล กิเมเนสครับ เอา ลุยต่อครับ บอลหยอดเข้ามาเอามงสะบัดผิดเหลี่ยมโอ้โหดูครับบอลมาตอเล่ แล้วยังไงครับโควิลยังได้อยู่กดเลยครับโอ้โหซัดเป็นกองหน้าเลย เอา โอ้ยังมีโอกาสได้ล่าสามแต้มกันทั้งสองฝั่งนะครับ อ่าแล้วอัปเดตข่าวในศึกรอบรองชนะเลิศหรือรอบตัดเชือกนะครับในศึกฟุตบอลยูเอฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับฟิออเรนติน่าเนี่ยจะไปเจอกับทางเรอัลเบติสนะครับสายอีกสายหนึ่งครับก็เป็นทางเชลซีเลยครับคุณผู้ชมครับอ่าก็จะมีการโอ้ได้ดวลกับเจอร์การ์เด้นนะครับเอาแต่ตรงนี้ โอ้โหดูเดี๋ยวได้ลุ้นกันต่อครับ ทั้งฟุตบอลถ้วยครับแต่ในเกมของเรายังเดือดตรงนี้กันอยู่ บอลขวางโอ้โหข้ามสนามมาแล้วอีโวบี้ เอาเลยครับบอลผ่านซ้ายมาโรกิเมเนสตวัดตวัดย้อนมาไกเซโด ไหลมาที่ทางจาร์ดอนซันโชครับ จังหวะยกปั่นโอ้โหลึกออกหลังไปเลยครับ โอ้โหแล้วดูครับมาโกซิวา หันมองเพื่อนเลยครับ หันมองลูกทีมเลยครับโอ้โหลูคิช ไม่รู้ใครติวใครแล้วครับโอ้โห หกสิบนาทีผ่านครับสี่ประตูรวมในนัดนี้แบ่งแบบสมานฉันท์ครับอย่าง สองสอง ครับ <laughs> เอาพาเมอร์หม่งย้อนมาเปเรล่าเอาไปดีด <laughs> แม่ส่งคืนมาใหม่ครับไปอัดใส่พาเมอร์เหมือนเดิมแต่ตรงนี้เชลซีกลับมาตั้งเกมของตัวเองครับ คูคูเรย่า ชิง หนึ่งสอง ไกเซโด โอ้โหบอลชุดนี้เท้าสู่เท้าทำได้ดีครับเชลซี ขวาที่ขึ้นมาครับมาโดยเก้ จะปั่นข้ามสันหน่อยครับไม่ผ่าน อันเดสเปเรล่า กิมเนสครับ ตอกส้นมาเปเรล่าโอ้โหแล้วตอกส้นคืนโอ้โหตอกมาตอกกลับเอาตรงนี้เกือบจะแซงครับอีโวบี้ดูครับดีเจมาช่วยไว้ เอาแล้วเอาสันเช็ดยังไงครับไปจ่ายตรงนี้โอ้โหเรียบร้อยเลยครับโอ้โหไปพลาดง่ายๆครับ โอ้โหแล้วเล็กซ์อีโวบี้ แซงเลยครับเราดูท่าดีใจมาเล่นกับกล้องครับโอ้โห ดูครับ ดูจังหวะไม่มีอะไรเลยครับย้อนมาอีกทีนึงไปจ่ายเข้าเท้าเข้าทางโอ้โหดูครับยิงแหวกบล็อกโทซินไป เรียบร้อยครับดูครับ อุ้ยไปแปรยัดโอ้โหใส่อเล็กซ์อีโวบี้ เอาสามสองไปเลยครับ โอ้โหนี่นี่พลิกไปพลิกมาของแท้ครับโอ้โหหกสิบหกนาทีผ่าน โอ้โหผัดกันนำผัดกันตามครับ เอาเลยครับ มาอีกแล้วครับตรงนี้เชลซีต้องการประตูตีเสมอครับซานโชมาดื้อๆเลยโอ้โหโดนงัด ว่าลอยขาคู่เลยครับผู้ตัดสินไม่ว่าอะไร โอ้โหแล้วตรงนี้ต้องถอดออกแล้วครับนนนี่มาโดเอเก้ โอ้โหแล้วเป็นทางคริสโตเฟอร์เอ็นคุณคูครับ ต้องลงมาช่วยแก้ไขสถานการณ์แล้วครับเดี๋ยวดูครับจะทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนครับเล่นสั้นก่อนซานโช ผิวหลบมาได้โควิล ย้อนมาเอาแล้วครับโทซินจะแปยันแจ็คสันย้อนคืนตรงนี้พาวเมอร์ฮูฮู ว่ายังทำอะไรเลโน่ไม่ได้ครับ ขยับบ้างครับทางฟูแล่มครับสมิธโรเนี่ย ถอดออกแน่ๆเนี่ยครับโอ้โหคนที่ติวเนี่ยครับ ที่ติวที่ลงมาเป็นทางลูคิชเลยครับ ซันโช เลาะมาข้างในวันนี้แกเด่นนะครับเนี่ยโอ้โหปั่นป่วนปั่นป่วนแนวรับฟูแล่มได้ใช้ได้เลยครับ แล้วมาอีกแล้วครับพาเมอร์ พยายามจะหาประตูของตัวเองแต่คาสตานโอ้โหเห็นอยู่แล้วครับ ดักได้ดักได้ก็ก็สวนสิครับก็สวนสิครับ โอ้ โหคูเครยาแน่นปึกเลยครับ จังหวะที่จ่ายมาถึงทางไกเซโดม้วนมาแจ็คสันให้มาแล้วเอนโซดูครับพลิกมาให้ แจ็คสันตอกส้นไม่ผ่าน โอ้โหเชลซีตอนนี้พวกเขาเนี่ยอยู่อันดับที่หกนะครับมีห้าสิบสี่แต้ม โอ้ก็ยังต้องลุ้นกับพื้นที่ในศึกฟุตบอลถ้วยต่างๆอยู่นะครับโอ้โหยังมีลุ้นครับคุณผู้ชม ส่วนทางฟูแล่มบ้างครับอยู่อันดับเก้าคุณผู้ชมครับกลางตารางตอนนี้สี่สิบแปดแต้มก็แหมก็ยังมีแอบลุ้นอยู่เหมือนกันนะครับโอ้โหถ้าชนะนัดนี้นี่โอ้ก็สามารถบวกไปได้อีก โอ้สามแต้มแต่ตรงนี้ดูก่อนครับโอ้โห ดูครับธงมาล้ำหน้าซานโช โอ้โหจังหวะตากตรงนี้ตากสวยครับแต่ โอ้ล้ำ โอ้ยลืมเช็คล้ำหน้าซะมั้งครับนะโอ้ยห่างเยอะเลยครับ โอ้แต่ถ้าหลุดไปตรงนั้นนี่ โอ้โอกาสทำประตู โอ้โห เอาแต่เกมมันยังไม่จบคุณผู้ชม ยังมีโอกาสทั้งสองฝั่งครับแต่ตรงนี้บอล ยกมา first touch ของนามาตาเร่แต่งได้สวยครับแล้วกลับมาอันเดสเปเรล่าอีกทีหนึ่งตัวนี้ดีเจมาเกี่ยวไว้ได้ก่อนครับโอ้โหอเล็กซิโวบี้จ้องอยู่แล้วครับ โอ้เกือบไปก็เชลซี ดูครับเดือดเหลือเกิน จังหวะของริสเจมปาดข้ามมาแล้วเกี่ยวของคาสตานครับครึ่งบอลซานโชไม่ยอมให้พลิกง่ายๆครับแต่พลิกได้โอ้โหเราไม่ถึงเก้านาที ไม่ถึงเก้านาทีก่อนทดเวลาบาดเจ็บครับ บอลขวาที่ขึ้นมาสปีดแซงความเร็วมีอยู่แล้วครับโอ้ทั้งเร็วทั้งแกร่งครับ ลุยเข้ามาในกรอบลุยเข้ามาตรงนี้แล้วขอลูกแปนดื้อๆเลยโอ้โหเตาเร่ โอ้ยสี่สองเลยครับ โอ้โหดูครับกลายเป็นฟูแล่มมาดุเลยครับแล้วอารามาตาเร่ โอ้โหมาซัดช่วงท้ายเกมแบบนี้ไปเลยครับ โอ้ไม่ธรรมดาเลยครับดูจังหวะที่เบียดเอาชนะทางคูคูเรย่ามาได้ครับ โอ้แล้วแปรยัดตรงนี้ โอ้โหดูครับผ่านบล็อกของโรเบิร์ตซันเชสยังไงครับโอ้ยดูครับ ไปล้มอีกทางหนึ่งครับบอลไปฉลับตรง โอ้หน้าตักฝั่งซ้ายครับ โอ้กลายเป็น สี่สอง ครับฟูแล่มอย่างนี้หนีอีกแล้วครับ โอ้แล้วผลงานห้านัดล่าสุดของคู่นี้ที่เจอกันเนี่ยครับคุณผู้ชมครับฟูแล่มเนี่ยชนะเชลซีได้ครั้งเดียวครับเสมอหนึ่งแล้วก็อีกสามนัดเนี่ยเป็นเชลซีแต่ที่มันน่าสนใจคือนัดแรกที่ โอ้ของเลกแรกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า เล่นที่บ้านเชลซีที่แซมฟอร์ดบริดจ์ฟูแล่มไปเยือนชนะ โอ้ได้ สองหนึ่ง เลยครับทั้งวิลสันและมูนิสครับส่วนทางเชลซีเป็นโคพาวเมอร์ครับเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนโอ้โหดูครับฟูแล่มมีลุ้นชนะทั้งไปทั้งกลับแล้วครับ โอ้โห ดูครับคุณผู้ชมครับ จำลองการแข่งขันเดือดเดือดมันๆแบบนี้เอาแล้วครับอะไรก็เกิดขึ้นได้แจ็คสันมีพริ้วไปแต่โอ้ดูครับ บาเซ่ แม่แต่บอลมันเหมือนติดลมครับโอ้โหซัดแล้วมันไม่ค่อยไปเท่าไหร่แต่นี้แทงทะลุช่องมาไกเซโดดีดตรงนี้เรียบร้อยเลยครับ สี่สาม ครับโอ้โหเจ็ดลูก มันยังไม่จบ ดูครับมาเลสกาสะใจเลยครับโอ้มาดูเก้โอ้โหเปลี่ยนตัวไปแล้วก็ยังเชียร์เพื่อนอยู่ครับโอ้โหแต่ killer pass ของเอนโซลูกนี้ต้องให้ครับ โอ้โหแล้วดีดหลังเท้าดีดหลังเท้าไปเลยครับบอลพุ่งๆอย่างนี้เลยโน่ไม่ทันครับ อืมดู อ้าวแล้วแมตช์ต่อไปของทางเชลซีคุณผู้ชมครับเดี๋ยวพวกเขาจะเปิดบ้านโอ้เจอกับทางเอเวอร์ตันครับยี่สิบหก เมษายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดทางฝั่งฟูแล่มกันบ้างฟูแล่มเนี่ยเดี๋ยวพวกเขาจะต้องไปเยือนทางเซาท์แฮมป์ตันคุณผู้ชมครับยี่สิบหกเมษายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็ติดตามรับชมทีมรักทีมชอบได้เต็มที่นะครับ เอาบอลต่อส้นกลับมาอันเดสเปเรล่าส่องเลยครับโอ้โหขาตายเหมือนกันครับโรเบิร์ตซันเชส โอ้โหดูเดี๋ยวเราต้องเร่งแล้วครับต้องเร่งแล้วครับ ประชาสัมพันธ์คุณผู้ชมนะครับจบแมตช์นี้เนี่ยยังมีหลากหลายคู่ที่คู่ช่องของเราจำลองไว้นะครับมีทั้งอิปสวิชทาวน์อาร์เซนอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวูฟแฮมป์ตันเลสเตอร์ซิตี้กับทางลิเวอร์พูลรวมทั้งกับทางเอเวอร์ตันที่ดวลกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยครับเอาจบแมตช์ก็ไปรับชมกันได้ครับ Subscribe ไปเลยครับ ลุยต่อตัวนี้เอ็นคุณครูให้มาเอนโซโอ้โหบอลถากเสา โอ้โหดูครับหลุนโอ้เสียดายครับ โอ้ดูข้างสนามครับอุ้ยทั้งกุสโตและ มาดูเอเก้ โอ้ขาพับขาอ่อนกันเลยครับยังไม่จบคุณผู้ชม แหมเดี๋ยวถ้าเสมอโอ้จบในเกมเสมอเดี๋ยวต่อจุดโทษส่วนพิเศษให้ครับแล้วเชลซีมาแล้วครับบอลขอคืนซานโชมาเองลุยเองลุยต่อไม่รอแล้วนะแล้วหลุดตรงนี้โอ้โหดูครับเลโน่ มาถึงก่อนครับ โอ้แล้วเข้าทางฟูแล่มเลยครับหยอดขวามารามาตาเร่ คืนตรงนี้แล้วจบเกมเลยครับอู้ทีเด็ดเลยครับ โอ้โหฟูแล่มสามารถเอาชนะทางเชลซีครับ โอ้โหในการจำลองการแข่งขันเพื่อความบันเทิงครับหากคุณผู้ชมชื่นชอบการพากย์บรรยายกับการจำลองการแข่งขันฟุตบอลสุดมันเพื่อความบันเทิงแบบนี้ Subscribe ครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชมจะไม่พลาดความสนุกความมันแบบนี้ต่อเนื่องต่อไปขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสวัสดีครับ